ทำดีอย่างไรจึงจะได้ดี EP 5 แล้วอันนี้ก็ จะเป็น EP สุดท้ายนะที่จะพูดถึงตัวทำดีอย่างไรถึงจะได้ดี ที่เล่ามาแล้วก็ไอ้4 5 3 4 EP มาเนี่ยนะเริ่มตั้งแต่ทาง ทำตามอนุปุพพิคาถานะว่าทาน100ทานก็จะไม่สู้หนึ่งศีล100ศีล ก็จะไม่สู้หนึ่งวิปสมาธิ100สมาธิเนี่ยไม่สู้หนึ่งวิปัสสนา ซึ่งตัว <laughs> ไอ้ตัววิปัสสนาเนี่ยกับสมาธิมันก็ใกล้เคียงกันนะคล้ายๆกันแต่ว่ามันมีวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกัน ซึ่งการทำกรรมฐานเนี่ยก็ทำกรรมฐานชนิดเดียวกันได้นะอานาปานสติก็ดีหรือว่าทำเดินจงกรมท้องพองยุบอะไรก็ได้นะ แต่ว่าตัววิปัสสนาเนี่ย มันจะไม่เป็นสมาธิสมาธิเนี่ยทำแบบว่าทำดีแล้วก็ได้ดีนะ ได้ดีได้แต่ตัวไอ้วิปัสสนาเนี่ย ได้ดีแต่ไม่เอาดีนะ <laughs> มันเป็นยังไงได้ดีไม่เอาดีวิปัส <coughs> ขออภัย ตัววิปัสสนาเนี่ยคือ มันจะเพียงแต่เราไปเห็นธรรมตามจริง ถ้าภาษาบาลีเรียกว่า ญาณทัศนะ ยถาภูตญาณทัศนะ คือไปเห็นที่มันเกิดขึ้นมาจริงๆอ่ะ มันเกิดขึ้นมาจริงๆมันเกิดขึ้นยังไงก็เห็นก็ดูอย่างนั้นนะ จะดีก็ตามชั่วก็ตามเนี่ย ไม่ต้องไปปรับให้มันจากชั่วเป็นดีนะคนส่วนใหญ่แล้วจะไปปรับชั่วโอ้ยนี่มันคิดไม่ดีเนี่ยมันเป็นการเห็นแก่ตัวเนี่ย มันเป็นกิเลสเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะว่าเป็นพระสอนก็จะโอ้ยเนี่ยมันเป็นกิเลสไปปรับให้มันเป็นดีไปอันนี้มันไม่เมตตา เอ้ยเราจะไป คิดขึ้นมาจะไปตกปลาจะไป หาอาหารอะไรอย่างเงี้ยคิดขึ้นมาปุ๊บตอนที่มานั่งทำ อยู่ที่วัดเนี่ยโอ้มันเป็นกิเลสเนี่ยจะไปปรับมันเป็นดีเราจะต้องมีความเมตตาอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไปแต่ว่าไม่ใช่นะไม่ได้ไอ้ถ้าเป็นไอ้ตัว ไอ้วิปัสสนาเนี่ย ไม่จะไม่ต้องไปปรับมันว่า จะให้เป็นความดีมันจะเป็นวิภาวะตัณหา ก็คือมันแบบเอ้ยไม่เอาเว้ย ชั่วไม่เอาเป็นวิภาวะตัณหาไม่อยากมีไม่อยากเป็น อันนี้คือปัญหาที่เยอะมากใน การปฏิบัติธรรมของที่อยู่ในประเทศเราทุกวันนี้ที่พากัน คุยกันอยู่ใน YouTube อยู่ใครกันอยู่เนี่ยก็พากันพูดจะทำไปเป็นคนดีนี่แหละนะ มันก็จะไปติดที่ เป็นคนบ้าดีเมาดีหลงดี นะ คุณก็จะไม่เห็นตามจริง ว่าคุณก็จะไปห่วงแต่เป็นแต่ความดีของคุณนะ ซึ่งถ้าหากคุณเห็นตามจริงเห็นบ่อยๆเนี่ย มันจะเกิดนิพพิทา อันนี้ก็เหมือนกันนะวันนิพพิทานี่ก็พากันไปแปลกันว่า มันเป็นความเบื่อหน่ายนะเห็นแล้วเบื่อหน่ายคลายกำหนัดใช่ไหม คลายกำหนัด ถ้าเป็นวิปัสสนาเนี่ยนะไอ้วิปัสสนาเนี่ยมันนิพพิทามันแปลว่ามันไอ้ ความหมายของมันเนี่ยมันคือมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง คือเห็นแล้วมันยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นนะมันจิตของเราเนี่ยมันปรุงขึ้นมามันปรุงบ้างชั่วบ้างดีบ้างชั่วบ้างแล้วแต่มันปรุงของมันขึ้นมายังไงเราเห็นไปอย่างนั้นอ่ะ แล้วก็เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนั้นของมันเองอ่ะอย่างคำนวณถ้าท่านพุทธะใช้ว่ามันเป็นเช่นนั้นเองมันเป็นของมันอย่างนั้น เนี่ยอันนี้พิธานเป็นอย่างนี้เนี่ย ไอ้ที่เบื่อหน่ายไอ้ว่าเบื่อหน่ายใครกำหนัดมันจะให้ความรู้สึกกับพวกเราว่าโอ้จะไม่เอาโอ้ยอันนี้มันเบื่ออันนี้ก็พอเห็นตามจริงขึ้นมามันคิดชั่วไปมันเห็นแก่ตัวไปเห็นไอ้คนนั้นออกมาแล้วหมั่นไส้มันไว้ ส่วนใหญ่ก็มีอคติอ่ะ อคติเพราะชอบอคติเพราะรักอคติเพราะเกลียดอคติเพราะกลัวเงี้ย ส่วนใหญ่คนที่เห็นความคิดของตัวเองเนี่ยมันจะเป็นอคติอยู่ ปกติแล้วเราจะเห็นไม่ทันหรอกจนกว่าคุณจะวิปัสสนาได้ สัก วิชาหนึ่ง คุณได้วิชาหนึ่งคือคุณเห็นความคิดของคุณที่มันเมื่อกี้มันคิดอะไรเนี่ย เรียกว่าวิชาหนึ่งว่าจุตูปปาตญาณ ไม่ใช่ บุเพนุวาสานุติญาณ คือเห็นว่าเมื่อกี้มันคิดอะไร นั่นแหละเมื่อคุณเห็นอย่างนั้นอ่ะต้องเห็นอย่างนั้นคือแล้วพอมาแปลไอ้ บุเพนุวาสานุติญาณมาแปลว่าระลึกชาติโน่นไประลึกชาติเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไปโน่นกันเนี่ย คุณจะแปลเอาอย่างนั้นมันก็ได้อ่ะมันก็ได้แต่ว่ามันก็เหมือนกับ มันเนิ่นช้าน่ะคุณก็จะไปรอให้คนตายแล้วคุณจะไปเกิดใหม่จะอีกกี่ชาติอ่ะมันก็เปรียบเหมือนกับโลกวิทยาศาสตร์ก็เรียกว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกับโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์อ่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าคุณจะมาตีไอ้เนี่ยบอกว่ามันเกิดในชาตินี้ดับในชาตินี้ก็เหมือนกับโลกหมุนรอบตัวเองอ่ะประมาณอย่างนั้นอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวที่อุปมาให้ฟังนะมันไม่เป็นลักษณะอย่างนั้นหรอกแต่ว่าอุปมาให้ฟังว่าอันนั้นมันเนิ่นช้าเนี่ยตั้งกี่รอบเราตั้งสาม ถ้าหมุนรอบตัวเอง1 วันใช่ไหมไอ้ถ้าไอ้ไปหมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยก็365 วันนู่นน่ะเห็นไหมมันเนิ่นช้าเนี่ยคุณต้องไป รอพระศรีอริยเมตไตรอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าหากว่าใครจะ เรียกว่าไอ้ ในชาตินี้คือคุณจะนิพพานในชาตินี้นะ คุณจะเห็นความจริงในชาตินี้คุณต้องเนี่ย คือต้องทำความเข้าใจไอ้ที่หลวงพ่อเล่ามาให้ฟังทั้งหมดเนี่ย คนเนี่ยที่มาปฏิบัติธรรมส่วนใหญ่อยากจะได้ดีไม่เอาชั่วไม่เอากิเลสแต่เมื่อกี้ทั้งหลายที่สอนกันว่า อย่าไปเอาเนี่ยมันไม่ดีมันเป็นกิเลสอันนี้มันเป็นกิเลสอันนี้มันเป็นความชั่วเนี่ย จริงๆอันนั้นมันถ้าหากว่าเราทำแค่ มาสมถะก็คือทิ้งอารมณ์ทิ้งอารมณ์ไม่ดีเอาอารมณ์ดีอยู่อารมณ์เดียวอย่างเงี้ยหรือว่าอารมณ์อะไรอารมณ์หนึ่งอารมณ์เดียวเนี่ยมันก็เป็นสมถะอันนั้นก็มีประโยชน์นะสำหรับมีความสุขในปัจจุบันซึ่งพากันทำอยู่ทุกวันนี้ก็จะทำแบบชั้น1 2 3 4ที่เราให้ฟังเมื่อ EP ที่4ที่ผ่านมา แต่ว่าตัว EP ที่5หรือว่าตัววิปัสสนาเนี่ย มันจะไม่เอาทั้งดีทั้งชั่วนะ <laughs> จะดีชั่วก็ตามแต่ให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นอ่ะ ให้เห็นมันเป็นอย่างนั้นมันเกิดขึ้นมาของมันอย่างนั้นเองก็คือมันเป็น อนิจจังไง คือมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปคุณต้องเห็นอย่างเงี้ยเห็นวิชาหนึ่งวิชาสองวิชาสาม คุณต้องเห็นอันนี้บ่อยๆจนมันนิพพิทาก็คือ มันเป็นของมันอย่างนั้นเนี่ยมันไม่เป็นอย่างอื่น <laughs> วิราคะค่ะเนี่ยมันก็จะ คือมันไม่สนใจอ่ะไอ้วิราคะเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเนี่ยมันว่าพูดถึงกำหนัดกำเนิดขึ้นมาแล้วก็ไปนึกถึงเรื่องเพศเรื่องอะไรไปว่าตัวเองไม่คิดถึงเรื่องเพศอะไรแล้วเนี่ยอายุมามากๆมันก็ไม่นึกถึงเองแต่เรื่องเพศมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยหรือว่าบางครั้งก็นึกถึงอยู่เหมือนกันนั่นแหละมัน ไอ้พวกนี้มันเป็นเรื่องของธรรมดาของจิต แต่ว่าเราไปเห็น มันหรือเปล่าเห็นมันก็มันนึกอยู่เว้ย ไม่ใช่ว่าไปบังคับมันโอ้มันนี่ไม่ได้แล้วไอ้นี่เราอายุมากแล้วเราไม่นึกถึงเรื่องเพศเนี่ยไอ้ไม่นึกเรื่องเพศมันเป็นของต่ำของอะไรก็ว่ากันไป จริงๆมันก็จิตของมันเป็นของมันอย่างนั้นเราก็เห็นมันก็เกิดขึ้นมามันก็ดับไป เกิดขึ้นหรือดับไปเพราะว่ามันทนอยู่ไม่ได้มันเป็นทุกข์ แล้วบังคับมันไม่ได้เลยนะมันเป็นอนัตตา <laughs> คือพอคุณเห็นอันเนี้ยไอ้ไม่ว่าจะเป็นไอ้ตัวไอ้เห็นตามจริงนิพพิทาวิราคะวิมุตติเนี่ย ไอ้พวกนี้ถ้าคุณจะวิมุตติได้คุณต้องเห็นว่ามัน เห็นเขาเรียกว่าเห็นธรรมนิยามก็ก่อนก็คือมันเกิดขึ้นอนิจจังทุกขังและอนัตตา ถ้าคุณเห็นสิ่งนี้เนี่ยมันจะแจ้งเขาเรียกว่าวิมุตติ คุณเห็นแล้วมันแจ้งแล้วขณะมันวิมุตติมันวางแล้วมันวาง แล้วคราวนี้เนี่ยจะให้มันสุดท้ายของมันเลยคือวิมุตติญาณทัศนะเนี่ยคุณเห็นทันมันวางเนี่ย <laughs> ต้องเห็นทันมันวางด้วยนะไม่ใช่ว่าวางมันวางโอ้มันสบายแล้วเลิกไม่เอาแล้วมันเห็นเจโตวิมุตติกับปัญญาวิมุตติคือเจโตวิมุตติมันวางมาแล้วมาปัญญาวิมุตติคือมันวางมาที่ปัญญาปัญญาไปเห็นทันต่อแล้วมันวางต่ออีกมันวางแล้ววางอีกวางแล้ววางอีกวางแล้ว อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ดีมากแล้วนะดีมากแล้วไอตัววิมุตติเนี่ยแต่ว่าถ้าจะให้มัน เคลียร์กันสุดท้าย สุดก็คือวิมุตติญาณทัศนะ คือเห็นว่า คือเรา รู้ทันเห็นทันวิมุตติ ไม่ใช่ว่าไปอิ่มในวิมุตติมันส่วนใหญ่ก็พากันสอนกันไปถึงไปอิ่มในวิมุตติเนี่ย ในวิมุตติไปอยู่ในวิมุตติก็เหมือนกับถ้าเป็นอันนี้ก็จะอยู่ประมาณปรมัตถธรรมอ่ะปรมัตถธรรมของศาสนาพราหมณ์อ่ะเป็นพวกปรมัตถ์ แต่ว่าของพระพุทธเจ้านี่ต้องทิ้งเลยทิ้ง <laughs> วิมุตติเนี่ยคือไปเห็นนะคำว่า ปหานปหานาปหินาเนี่ยมันแปลว่าละจริงๆมันไม่ได้ ไอความหมายที่เราไปปฏิบัติเนี่ย พอเราไปปฏิบัติเนี่ยมันไม่ได้ไปละอย่างนั้นมันไม่ได้ไปทิ้งมัน ไอ้ทิ้งมันเนี่ยมันจะเป็นวิภาวะตัณหาก็คือคุณไม่ชอบไม่เอาไปทิ้งมันนะ จริงๆมันไม่ได้ไปทิ้งมันอย่างนั้นนะถ้าเราเห็นมันเนี่ยปะขึ้นมาปะ คือไปพบไปเห็นพบปะอย่างเงี้ยประมาณนี้พบปะคือเห็นมัน แล้วมันเห็นมันยังไงเห็นมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ดับไปเห็นมันไม่ดีอย่างปะหินาเนี่ยเห็นมันไม่ดี เห็นเราคิดไม่ดีคิดอาจจะคิด ความคิดปุ้งขึ้นมาเรื่องเพศบ้างเรื่องอะไรบ้างเรื่องไอ้คนนั้นไปบ่นให้เขาบ้างเรื่องมันไส้เขาบ้างเรื่องอคติต่างๆที่มีต่อคนนั้นคนนี้อย่างเช่นไอ้คนนี้เนี่ยมันไม่เข้าตาเลยอะไรก็ไม่ทำอะไรก็ไม่เข้าหูเข้าตาเรา เป็นอคติเป็นอคตินี่เกิดขึ้นอยู่ในจิตของเราเนี่ย เขาเรียกคติคติแปลว่าที่ไปแล้วอคติคือมันไม่ไปมันไม่ไปตามที่เรา คิดไว้ เนี่ยเรียกอคติมันมีอยู่สี่อย่าง อคติเนี่ยแปลว่าลำเอียงอ่ะอคติจริงๆแล้วมันจะต้องตรงไปงั้นแล้วอคติแปลว่าลำเอียง ซึ่งไอ้ตัวนี้เนี่ย เราเนี่ยมันจะรับมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย พอรับเข้ามาปุ๊บแล้วมันจะไปปรุงที่จิต มันจะไปปรุงที่จิต เพราะนั้นผู้ที่ ทำสมาธิเนี่ย หรือทำการทำวิปัสสนาเนี่ยวิปัสสนา แล้วคุณจะเห็นคุณจะ ได้ดีคือมันไปคติมันไปด้วยเขาเรียกว่า สุคติ พระพุทธเจ้าไปด้วยดีแล้วไม่ไปด้วยดีไปสุขโตสุคติไปดีแต่ไม่เอาดี แต่ว่าไม่ไปปรับปรุงให้มันตัวเองว่าเป็นคนดีโอ้เราจะต้องเป็นคนดีนะจะต้องไม่คิดเรื่องไอ้ชั่วนะไม่ต้องไปคิดเรื่องคือจิตเนี่ยมันคิดของมันปกติของมันมันคิดของมันจะดีจะชั่วจะคิดให้เราไปเห็น เฉยๆเนี่ยเหมือนกับที่ถ้าหากว่าเป็น ภาษาวิทยาศาสตร์เขาเรียก double slit ที่เราไปทำไอ้ดูไอ้การยิงอนุภาคควอนตัม ถ้าหากว่าเราไปสังเกตดูไปเห็นมันเนี่ยมันก็จะแสดงออกมาเป็นอนุภาค ถ้าเราไม่สังเกต ดูแล้วไม่เห็นก็จะเป็นคลื่นนะ ซึ่งทางวิทยาศาสตร์เขาก็พิสูจน์ได้นะก็พิสูจน์ได้แต่ว่ามันพิสูจน์ได้แค่รูปมันไม่สามารถพิสูจน์ได้แค่นามมันไม่สามารถพิสูจน์นามหรือว่าการเปลี่ยนจากพลังงาน จากคลื่นเป็นอนุภาคจากอนุภาคเป็นคลื่นเนี่ย ที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยเขายังทำไม่สำเร็จนะ อันนี้คือเขาเห็นแล้วนะเห็นอยู่ในควอนตัมเนี่ยคือเห็นอนุภาคที่มันต่ำ เล็กกว่าอะตอมเขาก็เรียกว่าแรงดึงดูดแล้วก็ว่าไปแต่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเห็นสิ่งนี้มานานแล้วว่ามันจะทำไอ้ตัวนี้แหละคือตัวที่ทำให้เกิดโลก แล้วก็เอามาเป็นกำเนิดโลกไปพูดกันเป็น วรรคเป็นเวรนะจริงๆมันเป็น บุคลาธิฐานที่ท่านยกตัวอย่างขึ้นมา เพื่อทำความเข้าใจ เพื่อทำความเข้าใจแล้วให้เราเข้าใจแล้วให้เราวาง ไม่ใช่ว่ามันต้องเป็นจริงอย่างนั้นความจริงมันจะเกิดขึ้นทุกขณะทุกขณะเกิดทิ้งเกิดแล้วก็วางไปเกิดแล้วก็ทิ้งไปความจริงมันจะเกิดในขณะนั้นเท่านั้นพอขณะนั้นไปมันจะความจริงมันจะไม่เกิดแล้วมันจะเป็นอดีตไปแล้ว เป็นความจริงในอดีตไปแล้วไม่ใช่เป็นความจริงแต่ มันไม่มีความจริงที่เป็นอมตะนิรันดร์กาลทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในจิตของเราเนี่ยมันจะเป็นความจริงเฉพาะที่เป็นปัจจุบันขณะนั้น ถ้าหลังปัจจุบันขณะไปแล้วมันก็เป็นอดีตไปแล้วก่อนที่จะมาเกิดมันก็เป็นเรื่องอนาคตมันจะเกิดแล้วไม่เกิดก็ไม่รู้นะจิตของเรามันทำงานของมันอย่างนั้นเองอ่ะ ถึงว่าให้อยู่กับปัจจุบัน ทำเขาเรียกว่า อยู่ในปัจจุบันน่ะอยู่กับปัจจุบัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ มีความสำคัญนะ ซึ่ง ถ้าเราไม่ปฏิบัติเนี่ยเราไม่สามารถเห็นหรอกอันนี้หลวงพ่ออธิบายไปเนี่ย บางคนอาจจะไปคิดไปต่างๆนานานะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างถ้าคุณไม่ปฏิบัติแล้วคุณจะไม่เข้าใจสิ่งนี้สิ่งที่หลวงพ่อเล่าใน EP นี้นะ คุณต้องปฏิบัติจนต้องไปทำกรรมฐานนะว่าจะเป็นของกองยุบเดินจงกรมอะไรก็แล้วแต่ละคุณต้องไปทำไปสิ่งเนี้ย จนคุณเห็นวิชาหนึ่งจุตูปปาเต บุเพนุวาสานุติญาณ คุณถึงจะ มันเป็นอย่างนี้นี่เองไอ้จิตมันเกิดขึ้นปุ้งขึ้นมาเนี่ยเห็นจุตูปปาตญาณเห็นมันเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดอันนั้นต่อเกิดอันนี้ต่อเกิดอันนี้ต่อแล้วก็ไปเห็นการเกิดดับเรียกว่าอาสวัคยญาณวิชาสาม เนี่ยถ้าคุณเห็นสิ่งเหล่านี้นะ <laughs> คุณถึงจะเข้าใจในสิ่งที่หลวงพ่อพูดอันนี้ก็จะเป็นแค่ สุตตมยปัญญาหรือจินตมยปัญญาแต่ว่าใคร ทำไอ้ไปกรรมฐานแล้วคุณจะเห็นมันเป็นภาวนามยปัญญา และสามารถจะมาดับทุกข์ได้